สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับพี่เมย์นะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่น V-Guard นะคะ 5KVA นะคะ รุ่นนี้เนี่ยรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือได้ถึง 90 โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินนะคะ ได้สูงสุดเนี่ยก็คือได้ถึง 300 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ ทุกคนค่ะ อัตโนมัติฟังไม่ผิดนะ อัตโนมัติแท้ 100%นะคะ ไม่ต้องตั้งค่า ไม่ต้องเลือกโหลด ไม่ต้องเลือกรีเลย์นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ แบบว่าสบายๆเลยนะคะสำหรับบ้านใครอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ เจอปัญหานะคะ ไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากเนี่ย ตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ารองรับโหลดเนี่ยได้ถึง 22 แอมป์นะ 5 kVA เนี่ย ถือว่ารองรับได้เยอะมากเลยนะคะ บ้านใครปลายสายนะคะ บ้านนอกบ้านในปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ ไม่ว่าจะสวนนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ บอกว่าที่บ้านเนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเสียหายและพังเพราะปัญหาไฟตกเนี่ยก็ตัวนี้แก้ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยบอกว่าสวนเนี่ยอยู่ปลายสาย เดินสายไกลรากสายไกลนะคะ บอกมีปัญหามากอะไฟมันชอบตกไฟมันชอบเกิน ไฟมันชอบกระชากมากๆนะคะ ก็บอกว่าแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์นะคะ ผสมยาฉีดยาอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กับไซโลนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ หรือว่าจะไปคุมทั้งบ้านทั้งสวนนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ เป็น 5 kVA V-Guard รุ่นนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าคนใช้เยอะมากนะคะ Dr. Green เนี่ยนะคะ เราเลือกคัดสรรนะคะ แต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้านะคะ รุ่นนี้นะคะมีเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เนี่ยหม้อแปลงใหญ่นะคะขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนธรรมชาติได้ดีนะคะ มีเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer นะคะ หรือว่าบายพาสเนี่ยอยู่ในตัว ตัวนี้นะคะจะอยู่ด้านหลังเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเวลาที่เราต่อไฟนะคะเอาไปใช้งานนะคะ เราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ว่าด้านหลังเครื่องเนี่ยต่อยังไงช่องไฟเข้าอยู่ตรงไหน ช่องไฟออกอยู่ตรงไหนนะคะและที่สำคัญนะคะเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer เนี่ยนะคะ เราก็ยกขึ้นบายพาสเอาลงนะคะ และตัวนี้ถือว่าดีมากนะคะ มีสถานะแจ้งเตือนหมดนะคะว่า LO เนี่ยก็คือไฟที่ต่ำเกิน ถ้า High เนี่ยแสดงว่าทำไมคะ ไฟมันสูงแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาไฟตกเนี่ยแนะนำนะคะ ให้โทรมาคุยกับเราก่อนนะคะ หรือว่าจะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 0926382366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ ID Line @drgrwn ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ V-Guard 5 kVA ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ